เรียบร้อย ไม่หนี อากาศยามเช้าแปดโมง หนาวหนาวเย็นเย็น เดี๋ยวผมลองมานั่งซุ่มอยู่ตรงนี้ดูสักพักนึง ท้องนานี่แหละที่เดิมครับ ดูที่จะมีตัวสักกี่ตัว แต่เยอะนะมันลงมาเยอะมา ช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆจะเยอะ รอลุ้นกันครับ โอ้ย บัง นกอะไรวะโอ้ยนกเขาไฟ นกเขาไฟไม่ยิงนะครับ อันนี้นกกระยางกอก นกกระยางกอกผมก็ไม่ยิงครับ จะยิงในนกเขาชวาอย่างเดียวหาก่อน หายไปไหนแล้ว เนี่ย มาแล้ว เนี่ยนกเขาชวาผมยิงครับ เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่ง เก็บนกดีกว่า ระยะยิงกะ นี่ไปก็ สามสิบกว่าเมตรเอง สามสิบกว่าเมตรเอง ที่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ย สามสิบกว่าเมตรว่าแถวนี้แหละมั้ง อ๋อนี่ไง นอนแองแมงเนี่ย เนี่ย นกเขาชวาครับผม ดูดิ เต็มไปหมดเลย อยู่เมืองนู่น สามสิบกว่าเมตร มีแต่นกเขาไฟเยอะมากเลย เขาชวายังไม่ลงมา สายๆต้องรอสายๆนกเขาชวาเยอะ ระยะเผาขน ไหนวะ โอ้ยิงย้อนแสงจะโดนไหมนี่ ไหนละนกที่นี่ นกกวัก อันนี้นกกวักโอ้ยไม่ยิงหรอกไม่ชอบ ยิงนกเขาชวาดีกว่า นกกวักผมไม่ยิงนะครับ ถ้ายิงหงายท้องเลยเนี่ย ยิงย้อนแสง เรียบร้อย ยังไม่รู้ตัวว่าโดนยิง ใส่ลูกสักครู่ครับ โม่ไม่มีก็เป็นงี้ครับ เรียบร้อย ยังงงอ่ะเกิดอะไรขึ้น อืมไม่อยู่ อ่ะ อันนำมันให้หมด อันนำมันให้หมด ไม่หนีใช่ไหม ไม่หนีใช่ไหม ฮะ ไม่หนีใช่ไหม ไม่หนีใช่ไหม ไหนอีก นี่เหรอ ใช่นกไหม ใช่ด้วย คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อย ค่อนข้างไกลตัวนี้ เหลือนิดนึง ลมด้วย เรียบร้อย หมดยัง หมดยัง เดี๋ยวขอไปเก็บก่อนครับ น่าจะหลายตัวอยู่ หรือว่าตัวกี่ตัวยิงมั่วหมดแล้ว โอ้ยอยู่ฝั่งนู้นอย่างเยอะเลย หันปืนอีก เก็บนกแป๊บนึงครับ เก็บนกดีกว่า สามสิบเมตร สี่สิบเมตร เฮ้ย กี่ตัววะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ไหนอีก ขอตัวนี้ไม่โดน ติดขน ก็เลือด เจ้านกอ่ะ ตัว เฮ้ย ขนาดนี้ยังไม่อยู่อีกเหรอ นั่นไง ไม่ยอมไปอีกเนี่ย ใกล้ๆเนี่ยสิบเมตรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอยู่อย่าเพิ่งไปนะมึง อย่าเพิ่งไปนะ หนึ่งสองสามสี่นกเขาชวานะครับ อย่าดราม่านะครับ พอแค่เนี้ย ไม่ใช่นกอย่างอื่นนะเขาชวาล้วนๆครับ ไปลุ้นตัวใหม่ ลุ้นตัวต่อไปครับผม ผมว่าผมเห็นนกเขาใหญ่แวบๆนกเขาใหญ่แวบๆอยู่ตรงนี้มันบังอะ บังบังมิด เดี๋ยวซูมซูมมันงงไปหมดแล้ว แต่แป๊บนะเจอแล้ว ค่อยถ่ายครับ นกเขาใหญ่นะครับเนี่ย แต่ไกลมากเลย ไกลมากเลย ร้อยเมตรได้เกือบร้อยเมตรนะเก้าสิบร้อยเมตรเนี่ยลองดูไหม เดี๋ยวผมจะลองดูนะ สรุปนกเขาใหญ่เมื่อกี้ผมไม่ได้ยิงนะครับ พอดีมีวัวเขาเอาวัวมาเลี้ยงทุ่งนา กลัวโดนวัวครับ พอแค่นี้ครับ ถูกใจก็ กดติดตามคลิปต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจคลิปต่อๆไปด้วยจ้า แค่นี้นะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่